นี่คือตัวทั้งหมดที่ผมมีนะครับ นี่แล้วผมมีตัวนี้ด้วยตัว 40 ล้าน คือผมรวยสุดในเซิร์ฟเลย กูมีอยู่ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ทำลายจ้องจะขโมยเหรอ เฮ้ยฐานข้างครับ คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าฐานแบบชั้นบนมันทำอะไรอะแม่งออกเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าฐานชั้น2เนี่ยมันทำเพิ่มยังไง แต่ที่ผมดูมาเนี่ยคือ map นี้ไม่ค่อยมีใครขโมยกันเลยนะ ดูดิ ดู นี่ฐานผมเปิดโล่งจัดอะยังไม่มีใครเดินเข้าไปขโมยเลยซาโรปีดิโรติโรโอ้ย เฮ้ยซักกันครับ เอ้ยกูด้วยเหรอ เฮ้ยบ้านนี้ครับแม่งจ้องเอ้ยตรงนี้มีตัว10 ล้านนี่ว่ะ5 ล้าน15 ล้านโอ้สบายละดูเวลานะเดี๋ยวเจอกูแน่ ดูดิโอ้หลายวิเลยข้างในใส่กันยับครับ เฮ้ยขอเข้าไปมั่งดิ เปิดแล้วครับ เปิดแล้วกูหยิบฉลามไอ้ ไม่ เฮ้ยขอออกหน่อยเจ้าของกลับมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่เหรอไอ้ไม่ใช่เจ้าของวะ เอ้ย